สวัสดีพี่น้องยามเช้าครับ ก็มื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องราคางัวนะพี่น้องเนาะ ดีใจนำนะครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนะครับงัวราคาขยับขึ้น หลายเติบอยู่ครับนะถ้าเทียบกับที่ผ่านๆมานะครับเนาะ เอ่อสังเกตได้จากหยัง งัวงามออกตลาดแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับงัวงามงัวสายพัฒนา แม่บอกแม่พันธุ์งามๆครับนะ ออกสู่ตลาดแล้วครับ ตลาดนัดนะพี่น้องเนาะ พี่น้องไปตลาดนัดดูๆนี่พี่น้องจะสังเกตได้เลยครับ ว่างัวงามเนี่ยออกตลาดหลายแล้วครับราคากับ ตามเกรดครับ กับราคากับแรงอยู่นะนะครับเนาะ และอีกอย่างงัวอ้วนครับงัวอ้วนหายากขึ้นครับนะถ้าผู้ใดมีทุนมีรอนเด้อพี่น้องเด้องัวโค้งนี่ ราคายังบ่ทันบ่ทันไป บ่ทันแฮง งัวโค้งนะครับเนาะ น่าเข้าขุนเลยครับงัวโค้งเนี่ยช่วงนี้นะครับเนาะจับงัวโค้งเข้าขุนได้นี่ดีเลยครับ งัวงามนี่ราคาไปแล้วนะครับก็ราคาขยับขึ้นหลายเติบนะครับเนาะ คอยให้แต่อ้วนให้แต่แดงนะครับโอ้ ขอให้แต่อ้วนนะครับนะแห้งอ้วนพร้อมแดงพร้อมราคาแห้งๆครับนะราคาเริ่มมาขยับหลายเติบครับนะ ส่วนของผมที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้ก็มีคนเข้ามาถามนะครับว่ามีงัวแบ่งบ่อย่างบ่ของผมมัน ของผมยังบ่ทันได้แบ่งเพราะว่าผมตั้งตั้งฝูงนะพี่น้องนะผม ผมพัฒนาเพื่อตั้งฝูงขึ้นมานะครับผมยังบ่ทันเน้นขายนะครับเนาะ ที่เห็นหลายๆก็เป็นงัวผมผู้เดียวนะครับเป็นงัวหลายเจ้านะครับมารวมกันแล้วก็มาเลี้ยงทุ่งนะครับเนาะ ผมก็ ให้อาดูแลให้ครับช่วงนี้ครับให้อาดูแลให้ ก็งัวหลายเจ้า ที่สอบถามเขามาก็ ของเพิ่นเพิ่นก็ขายอยู่เรื่อยๆแหละครับ <coughs> ส่วนของพวกอานะครับเนาะเพิ่นก็ขายของเพิ่นเรื่อยๆแหละครับ แต่ว่าตอนนี้ถ้าไผมีทุนนะพี่น้องเอ้ย งัวโค้งเป็นน่าจับครับ เพราะว่างัวอ้วนเริ่มหายากพี่น้องแค่งัวผู้น้อยนี่ เริ่มขาดหายากงัวงามเริ่มเข้าตลาด สังเกตได้อย่างจาก เอาว่าง่ายๆต่อ เขาโทรหานายฮ้อยให้เบิ่งงัวเนี่ยครับนะถ้างัวราคาบ่ดีถ้างัวไปต่อบ่ได้นี่เพิ่นบ่มาดอกครับแต่ที่ผ่านมานี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ลองโทรเอิ้นเบิ่งทั่วบ่เชื่อผมอ่ะ เพิ่นแล่นยันหน้าคอกเลยครับนะ เพราะว่างัวเริ่มขยับโตนะครับเนาะ ไผมีทุน